ครับ
ทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก
พิซซ่าออกไปครับชัดเลยคุณกิตสวัสดีครับ นี่นะฮะ
ต้องมารอ แม่มาที่ไม่รู้เลย ไม่เชื่อรอได้เลย แม่ปิดยาขนาดนี้
สวัสดีครับ
ไปว่าความเคลื่อนไหว
อ้าวลูกเพจบอกเฮียเจมส์สู้สู้ <laughs> เดี๋ยวถึงวันจริงเราต้องดูด้วยนะถ้ามันถือพลั่วมานี่มันเตรียมตักเลยนะ
ในช่วงปี
<laughs> พวกนี้มากูจะตักอย่างเดียว
เอาแหไปด้วยพวกเรา
เอาแหมาด้วย
เอากระพวกมาก็แหเหวี่ยงแม่ง
เสียงชัดเจนนะครับ
ครับ
เลยดึงกระลากเลย
คุณรเนศแก้วน้อยเสียงเบา
ครับเราก็ทอดแห
มัดตาสังเลย
ชัดเจน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
คุณคำว่าชัดเจนส่งหัวใจสีแดง
ก็ไอ้นี่ละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไอ้นี่ละ
เป็นกำลังใจให้กับ
นี่นะฮะ
ตอนนี้จะเป็นตัวแทน
เขาซ้อมเอเปกนะครับทางเจ้า
หรือไม่แต่พวก
ประชาชน
หน้าที่และเจ้าหน้าที่ตำรวจรถขบวน
มาแล้ว
มวลชนก็มาซ้อมเอเปกเหมือนกันครับ
ขบวนนะครับของผู้นำแต่ละประเทศต่างๆอันนี้ย้ำนะครับว่าซ้อม
ไม่ผิดตอนนี้ผิดตรงไหนไหนคุณยังไม่ทำอะไรเลย
เขาพูดไว้ก่อน
นะ นี้ย้ำว่าซ้อม
ท่านกำลัง
ผู้นำ ได้ เดินทางมาก็จะตะโกนคำว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปนะครับหรือว่า
ไปกินข้าวหน้าปชด
เผด็จการจงพินาศประชาธิปไตยจงเจริญสวัสดีคุณบุญรอดแซ่รั่วนะคุณท่านแปรนะคุณรินบางแคฝากขอบคุณเรา
ครับก็ประมาณ
ครับ
นะฮะรัฐบาลประกาศ
นะ
14 ถึง 24 พฤศจิกายนนะครับ
คุณลุงเติมนะคุณคิดงาน
แต่วันจริงที่ชาวต่างชาติเขาจะเริ่มมาคือ 18 19 นะฮะต่างประเทศเนี่ยเขาบอก 18 กับ 19 2 วันเนี่ยคือวันที่ผู้นำเศรษฐกิจอาเซียน
สวัสดีปัญญานกนะขออยากดู ป้ายนิดนึงนะเป็นอย่างไรกันบ้าง ป้าย นะฮะ จะ
21 เขตเศรษฐกิจ
ภาระ
จะมาที่เซ็นทาราโฮเทล
เอาผม
คือ 18 กับ 19 แต่รัฐบาลเตรียมงานก่อนโดยประกาศตั้งแต่ 14 ถึง 24 คือดักหน้าดักหลังเอาไว้ในเรื่องราวต่างๆ
ไม่ได้เจาะจงใครนะครับประชาชน ให้ท่านผู้ชมตีความกันเองนะครับท่านผู้ชม
เอามาแต่ละใบให้ท่านผู้ชมดูอ่านไม่เป็นภาระใครครับหนึ่งใบ
ภาษาเราปล่อยเพื่อนเรา สร้างภาระให้
ใบต่อมาผู้นำเผด็จการชอบสร้างภาระ
ความเคลื่อนไหวนะเดี๋ยวเราไปให้กำลังใจ
มาอีกรอบนึงรอบนึงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เผด็จการจงพินาศ
นะฮะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นการบริหารต่ออีกต่อไปนะ
ประยุทธ์ออกไปประยุทธ์ get out
อ่า
ครับดี
เอากลับมาแล้วครับอีกรอบนึงแล้วครับ
อ้าวยิงใกล้กูชอบ ชอบสร้าง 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 ชอบสร้างชอบสร้างไปไหนก็เป็น ไปไหนก็เป็นประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์ชอบสร้าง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 ประยุทธ์ ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
ถือว่า
นี่ครับซ้อมขบวนเอเปกเหมือนกับที่เจ้าหน้าที่รัฐเขาซ้อมครับ
สวัสดีคุณบางออนคุณรณิตคุณออยคุณซ่าคุณวรวรรณคุณแตงคุณนันทาคุณนิลการนะฮะ
แล้วแม่ก็ต้อง
คุณตรวจคุณดารณีคุณสุรสิทธิ์คุณไฟยิ่งดัชแฟนคุณหน้าแดง
ฟันคุณทุกรอบ
คุณกินรงค์คุณฟ้ารามคุณ
ตอนนี้มาดูในเพจนะครับว่าคุณจะได้เท่าไหร่ ให้พรรคพวกไปฟังทวิตนะ ดังแน่อยากดังแค่ไหนพรรคพวกไม่ชอบโดนได้
นี่แหละครับ เราก็ซ้อม APEC เหมือนกับที่เขาซ้อมอะครับ
ทางตำรวจครับได้มาซ้อม
สนามหลวงครับหน้าศาลฎีกาครับเขามาซ้อมเอเปกกันครับ นะฮะทางน้องเจมป้านกป้าสาครแล้วก็มวลชนก็มาซ้อมเอเปกร่วมกับเขาครับ
ไปปิกนิกกันมาก่อนที่สนามหลวงตั้งแต่ช่วงเวลา 3 โมงเย็นที่ผ่านมาพอเห็นว่าทำไมตำรวจ ทำไมตำรวจใน สนามหลวงนี่เยอะจัง
นี่นะฮะมาซ้อมเอเปกเหมือนกับที่เจ้าหน้าที่รัฐเราก็มาซ้อมเอเปกเหมือนกันครับ
ก็ไป สังเกตการอ๋อ ตำรวจจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลจากบชน.นะครับจากสตช.มาซักซ้อมนะครับการเคลื่อนขบวนรถ ของทางผู้นำแต่ละประเทศนะครับว่าจะต้องมีลำดับขั้นตอนอย่างไร โซนข้างหน้า โซนหน้าสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ รถมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนรถคัน BM Benz นะครับก็จะเป็นรถที่ผู้นำแต่ละประเทศ ว่าการเมืองไทยในช่วงนี้นะครับภายหลังจาก ที่จันทร์โอชากลับเข้ามามีอำนาจเนี่ยก็คงจะได้นะครับ ต้องจับตากันเพราะทางฝ่ายค้านนะครับ ก็คงจะได้มีความคาดคะเนกันนะว่าทาง
กลับมา